ตามใครครับไม่รู้นะครับไม่ใช่เจ้าหน้าที่นะครับที่เขาบอก ครับผมบอกว่าให้เดินค่อยๆขยับครับ
ครับถ้าครบสามสิบก็เบรกๆหน่อย รบกวนนะครับไม่ใช่นายทุนออกให้หน่อยนะครับ
อ้วนเดี๋ยวยังยังอ่ายังไม่ขึ้นมาแถวตรงนี้ โค้งอยู่แถวโค้ง
เพจอามาพันเตครับคุณบอยอามาพันเต
จะประทับตาว่ะ
เพจอามาพันเตนะครับ สวัสดีสองร้อย
อันนี้เข้าแถวรอจองเหรอครับ
ครับ
ไหนขอขอโชว์ตาปั๊มหน่อยครับ นี่นี่
อยู่แขนครับ
อยู่แขนอยู่แขนนี่ต้องทำตามกติกาครับนี่ เจ้าหน้าที่ก็ต้องต่อแถวนะครับ
ของผมยังไม่ปั๊มเลยนี่
อ้าว
ประกาศอีกรอบนะครับพวงกุญแจสีเหลืองนะ
ไหนโชว์โชว์หน่อยครับโชว์สีนะครับนี่ตามกติกาครับนี่โอเคครับ ดูแล้วครับลุ้น อะไรครับ รายการไหนครับ รายการหกครับ ไหนพี่โชว์รายการไหนฮะ
สองพันห้า
ได้อะไรพี่
รายการที่หกครับ
รายการที่หกนะครับโชว์นะครับโอ้โห
รายการที่หกคืออะไรพี่
ได้รายการไหนครับ
สิบเอ็ดครับสิบเอ็ด
สิบเอ็ดแล้วครับ ไหนพี่โชว์หน่อยฮะ อ๋อนี่เจ้าหน้าที่ต้อง
สิบเอ็ด พันสองเอาหยิบไปไปด้วยหยิบไปไปด้วย
เจ้าหน้าที่นะครับสอหอหรือไปหนาวเลยทำเลยครับ
ไปทะเลรถไม่ถึงมาให้คัดซ้ำไว้ออกเพื่อถึงคัดก้อนแก้วออกไป